มันมันมันรู้สึกเหมือนไม่ใช่ผมโอซ่าเลยโอมันไม่ใช่อ่ะมันคืออะไรวะ เหมือนเอา
อะไรก็ไม่รู้
ขนอะไรสักอย่างมาโปะใส่หัว
ไม่เคยเห็นคนย้อมผมทองอะ
ว่ามันมันดูไม่เหมือนผมมันเหมือนแบบมันเอาขนอะไรมาวางไว้ที่หัว
อืม
เขาเรียกไฮไลท์
両チームともスノーブロールには本気で挑んでる。誰もが待ち望んだシーズンのクライマックスを固唾を飲んで見守ろうぜ。
พี่อยากได้ skin ฟอนมาก
ブルーブレイズには厳しいゲームになるかもな。
どうかな。ブルーチームはシーズンを通して堅実なパフォーマンスを披露してきたし、
ไฮยา
劣勢って考えるのは早計なんじゃない？
ไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่งเก็บหมดเลยมีมีมีคนมามีคนมา ไปแล้ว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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคโอเคกันได้ละอยู่กันบ้านเฮ้ยคนคน
ブルーがオレンジのフラッグをかすめ取った。
เพื่อนเพื่อนมาเก็บแล้ว เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
โอ้เจ็บ
あっと、ダウンした。オレンジチームがフラッグをドロップ。
stealth ในบ้านก็ได้วะโอ้โห
เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
ทำอะไรคะทำอะไรคะฮะฮะฮะ
やるねブルーブレイズ。フラッグを奪取。
เออสวย เฮ้ยมีมามีมาอืมอืมเกือบไปเกือบ
ไม่เป็นไรหนู stealth อยู่ในบ้านเนาะ
อ่าอาลิสอะไรสเกตเตะอะไรสักอย่าง
ブルーブレイズの抜け目ないムーブ。オレンジのフラッグを取った。
ได้ตัว แอสซิสทั้งนั้นเลยพี่เอ้ยมาอยู่ตรงนี้มาดิ
เห็นแล้ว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 
ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อย
オレンジブリザーズがブルーブレイズのフラッグを拾った。
แข็งแข็งเป๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังรอ respawn อยู่
ช่วยหน่อย
กำลังรอแป๊บนึง
ไอ้เน่เวนคืนมา
เนะมาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง
相手の不意をついてブルーチームポイント獲得。
ไหนไหนไหน
รอรอแล้วอ้ำเอามันเลย
ถ้าเกมนี้มันปาโดนเพื่อนแล้วแข่งได้นี่ผมก็
ฮะ
มันจะร้อนมากเลยนะเอ้ยได้เอ้ยจู่ๆก็ปาเข้าหัว อ่าออกจากเกมแล้วใครเกมนี้ใครออกจากเกมก่อนฝั่งนั้นแพ้นะ
เอฟ เค ป่ะ ดี
โอ๊ย
ทำไม
ยิงจากไหนวะเมื่อกี้ เอ้ยทำอะไรทำเหมือนฉันเหรอ
ブルーがオレンジのフラッグを取った。
วิ่งมาทางนี้เลยปลาปลาควันมาให้
อ้าเจ็บอ้า
พี่กันหลังอยู่
このブーストはやばい。うまく使えるか。
วิ่งไปวิ่งไปสับตีนแตกสับตีนแตก
鬼ヤバダッシュ。ブルーブレイズにポイント。オレンジのフラッグがブルーの手に渡った。
มันดักอยู่ในบ้านเหรอ
เพื่อนยำกู เพื่อนรออยู่ในบ้าน
ブルーチーム勝利目前、あといってん。
อืมอืม
残り時間にふん、リードしているのはブルーブレイズ。
อืม
時間が経つほどオレンジブリザーズは苦しくなっていく。
หาตัวเองก่อนอืม
เออ
ว้าว ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
อืมอืม
เชี่ยมาข้างหลัง
ไม่ต้อง
ダブルフリーズ。
โอ้ยโอเคโอเค โอ้ย
ブルーがオレンジのフラッグを拾った。
โอ้ย อ่า
เอ้ย
ブルーブレイズが決勝点をもぎ取った。
สุดยอด
อ่าส่งยา
オレンジブリザーズは悔しいでしょうね。
อย่างเท่ เอ้ย สุดยอด
ถ้ากองแตกกันทีมาสิบ
มันเราชนะกี่ตาถึงได้ถุงนะ สิบตาเลยเราได้หนึ่งถุงแรงอะไรวะ จอกว่า
อยู่อีกหลายวันไม่เป็นไร
เออ
วิทงกับข้าว
ต่อต่อ อีกสักตาม แล้วเดี๋ยวค่อยไปไอ้นู่น
อัปเดตยังอะ
ฮะ